มีผู้หญิงมาสารภาพรักกับฉันแล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้กลายเป็นแฟนของฉัน ทุกอย่างก็กำลังไปได้สวย แต่ว่าไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกนะ
จุนคุง
ทุกครั้งที่ฉันเห็นเธอยิ้ม มันช่างปวดใจซะเหลือเกิน และวันนี้นี่แหละ ฉันจะบอกให้ได้เลย ว่าฉันเป็นผู้หญิงนะ โมริสวะจุน ผู้หญิงครับ นี่ซูเมโอะจัง ฉันมีเรื่องที่จะมาบอกเธอนะ ความจริงแล้วก็คือฉันเป็นผู้หญิงนะ ฉันขอโทษนะ ที่ไม่ได้บอกเรื่องสำคัญแบบนี้ให้เธอนะ ฉันรู้ว่าฉันควรจะบอกเธอให้มันเร็วกว่านี้ แต่ว่าฉันรักซูเมโอะจังจริงๆนะ แล้วฉันก็กลัวว่าเธอจะไม่ชอบฉันอีกต่อไปถ้าฉันบอกนะสิ ฉะนั้นแล้ว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ฟังฉันก่อน ผมเป็นผู้ชายนะสิ
ฮานาโอกะซูเมโอเป็นผู้ชายครับ
ฮะ แปลว่าเธอปลอมเป็นผู้หญิงมาตลอดนะสิ นี่กำลังล้อเล่นหรือไง
นั่นก็พวกเราทั้งสองเลยไม่ใช่หรือไง แล้วจุนคุงนี่เป็นเลสเบี้ยนหรือเปล่านะ
ฉันก็ไม่ได้บอกว่าฉันเป็นนี่ แล้วก็ฉันก็ไม่ได้สนใจด้วยว่าจะเป็นผู้หญิงหรือไม่ ขอเพียงแค่ให้น่ารักก็พอ ฉันพูดแบบนี้ได้ไหม
จะจริงดิ ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว และฉันก็พร้อมที่จะยกตัวเองให้เธอตลอดเวลาถ้ามันจำเป็นนะ
ขนาดนั้นเลย
พวกเราทั้งสองคนนั้นไม่เหมือนกับสิ่งที่ได้คิดไว้ แล้วมันจะโอเคหรอที่จะยังเดทกันต่อนะ
ไม่เป็นไร ฉันไม่คิดมากหรอกนะ ฉันหมายถึงหวังว่าพวกเราจะกลับไปมีความสัมพันธ์เหมือนตอนที่ยังไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้นะ ก็ไม่ได้คิดว่ามีอะไรเปลี่ยนไปมากนะ
หา มันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยตั้งหาก
เอ๊ะ
เพราะว่าฉันน่ะไม่ต้องแอคเสียงต่อไปยังไงล่ะ ความสนุกมันเพิ่งจะเริ่ม <laughs> แล้วนี่คิดจะไปไสหรอครับ
มันกระทันหันเกินไปแล้วก็ตกใจมากเลยหัวใจแทบวายนะฉันตั้งตัวไม่ทันน่ะ
ว้าวแจ่มแมว ฉันไม่เคยเห็นคนที่ได้ช็อกโกแลตเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
มันไม่ได้ทำให้เธออิจฉาหรอกเหรอ
ก็นิดหน่อยแหละนะ แต่นั่นก็เป็นตัวบ่งบอกนี่ว่าเธอนั้นแจ่มแค่ไหนนะมันทำให้ฉันดีใจ เปลี่ยนเสียง
แล้วก็ไม่มีสักอันที่ชนะของฉันได้
แข็งแกร่ง ฉันซื้อมาให้เธอด้วยนะซูเมโอะจัง เธอน่ารักเหมือนผู้หญิงเลยล่ะ แต่ว่าเธอก็เป็นผู้ชายนี่ไม่ใช่เหรอ มันเป็นช็อกโกแลตชิ้นแรกที่ฉันเคยให้ใครสักคนละ แล้วฉันก็ประมาทมากตอนที่ไปซื้อมัน ฉันกินไม่ลงเลย มันล้ำค่ามาก
เอ๊ะจริงเหรอ แต่ถ้าเป็นฉันแล้วก็ฉันจะพยายามทำให้มันเป็นหนึ่งเดียวกับร่างกายและวิญญาณฉันโดยเร็วเลยล่ะ จะว่าไปแล้วหน้าตาปกติของเธอดูเป็นยังไงเหรอ
หมายถึงตอนที่อยู่โรงเรียนสินะ
แล้วก็นี่ฉันนะ ฉันดูเป็นอย่างนี้นะ
ให้ความรู้สึกที่แปลกตามากเลยล่ะ แล้วก็ฉันน่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากหรอก
เชียร์แม่งโคตร popular เลยทำไมผู้สาวเต็มแบบนั้น
โอ๊ยโอ๊ยหยุดตีไม่ชอบเหรอ
ชอบจนหน้าเซ็ตยอเลยละ
นายดูแปลกนะ
ก็ใช่ไง ก่อนเธอจะรักมีต้องเอ้ยไม่เกไม่เกไม่เกนั่นก็ปกติดีนะ ก็ผู้หญิงกับผู้ชายไง มังงะมีชื่อเรื่องว่า Cross Dressing Boyfriend and Girlfriend นั่นก็คือ ทั้งแฟนสาวแล้วก็แฟนชายทั้งสองคนนั้นแต่งตัวข้ามเพศยังไงล่ะ ชายก็แต่งหญิงสาวก็แต่งชายประมาณนี้แหละนะ มันก็ไม่มีเนื้อเรื่องน่าสนใจเท่าไหร่ แต่ก็น่าจับ เซ็ตยอมาก เอ้ยไม่ใช่ ผมนี่เป็นอะไรเนี่ย
เฮียแม่ง